สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม เรามากันที่เรื่องปิดท้ายของเราในค่ำคืนวันนี้ครับ กับน้องแบงค์เรื่องจากเมลฮะสวัสดีน้องแบงค์
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว Happy Birthday เดี๋ยวพี่ Happy Birthday ให้เดี๋ยวให้เจ๊หวี Happy Birthday ให้
ไม่ต้องก็ได้พี่
เอ้ยไม่ได้นะมาว่ากันที่เรื่องจากเมลก่อน
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องอะไรของใครยังไง
เรื่องบ้านทรงเจ้าของคุณแนนครับ
บ้านทรงเจ้า
ครับ
อืมอืมเชิญ
คุณแนนบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านต่างจังหวัดของคุณแนน
ครับ
บ้านหลังเนี้ยแต่ก่อนไว้คนที่อาศัยอยู่คือคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแนน
ครับ
แต่ตอนที่คุณแนนมาอาศัยเนี่ยคุณแม่ของคุณแนนเสียแล้วเลยมาอาศัยอยู่กับพ่อสองคน
อืม ครับ
ลักษณะบ้านอ่ะก็เหมือนบ้านสวนต่างจังหวัดทั่วไปก็จะมีบ้านหลังใหญ่รอบๆก็เป็นสวนปลูกมะยงชิดมีบ้านน็อกดาวน์ไว้ข้างๆมีบ้านคนสวน
อืม ครับ
ด้านหลังบ้านก็จะแบบเป็นคลองอะไรอย่างเงี้ยคุณแนนบอกว่าลักษณะบ้านก็จะเป็นบ้านสองชั้นข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนแต่ห้องนอนอ่ะจะเป็นอยู่ข้างล่างคุณแนนจะนอนกับพ่อสองคนไว้แบบเผื่อดูแลอะไรกันอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็แบบมีอายุมากแล้ว
ครับ ครับ
คุณแนนบอกว่าตอนอาศัยอยู่บ้านแรกๆเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยกลัวอะไรเพราะเหมือนชินบ้านเนี่ยก็แต่ก่อนเราก็อยู่มาก่อน
อืม
แต่อยู่ไปอยู่มามันมีคืนหนึ่งมีเหตุการณ์ประหลาดขึ้น
ครับ
คุณแนนบอกตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนน่ะบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาในบ้านเหมือนแหวกอากาศแล้วก็ดังปั้งเสียงอะดังอยู่ในบ้าน
ครับ อืม
คุณแนนบอกว่าก็ตอนตอนได้ยินอ่ะก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะเป็นก็เป็นบ้านตัวเองอ่ะ
ครับ
ก็แหวกม่านไปดูสิ่งที่เห็นคือเหมือนหิ้งพระเนี่ยมันหักหล่นลงมา
อืม
คุณแนนก็ตกใจเฮ้ยมันมันอะไรมันพังมาได้ไงวะ
ครับ
ก็ออกไปดูไอ้ตรงคานอะที่เป็นปูนอะมันก็แบบยังแข็งแรงดีนะแต่มันแบบ
อืม
หักลงมาได้ไง
ครับ
ที่ร่วงลงมาก็เป็นพวกพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพระพุทธรูปแต่ที่ตกใจคือพระพุทธรูปที่ร่วงลงมาเศียรหักเลย
อืม อืม
ก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ครับ
ก็พยายามตั้งสติอยู่แป๊บนึงแล้วก็โทรหาพี่คนหนึ่งอะที่รู้จัก
อืม
พี่คนนี้เขาจะเป็นเหมือนสายบุญชอบปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยก็โทรไปเล่าเรื่องให้ฟังพี่คนนี้บอกให้กลับเข้าห้องไปอย่าออกจากห้องมานะคืนเนี้ยเขาบอกพระท่านอะรับเคราะห์แทนเราแล้ว
อืมอืม
พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาพระพุทธรูปอะไปจำเริญที่วัดซะนะ
ครับ
คุณแนนได้ฟังอะไรก็แบบงงว่าพี่เขาพูดอะไรวะ ยังไงเราก็คงไม่เก็บพระพุทธรูปอะไรอย่างนี้ไว้ในบ้านอยู่แล้วมันหักเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปแบบไปฝากไว้ที่วัดละกัน
อา ครับ
พรุ่งนี้เช้าก็จัดการไปฝากที่วัดทำบุญขออโหสิกรรมอะไรเงี้ย คุณแนนบอกก็พอทำเสร็จอ่ะก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
สักพักผ่านไปอ่ะ พี่คนนี้ก็โทรมาอีกก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่าแบบเป็นอะไรสบายดีไหมอะไรกัน
ครับ
แล้วอยู่ดีพี่คนนี้ก็พูดว่า ถ้าพูดอะไรอย่างหนึ่งอ่ะจะโกรธไหมแต่พี่เขาอยากพูดจริงๆคุณแนนก็บอกว่าเออพูดมาเลยไม่โกรธหรอก
อืม ครับ อา
พี่เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่บ้านธรรมดา
ครับ
ไม่ได้สร้างไว้ให้คนธรรมดาอยู่กัน เหมือน สร้างไว้สำหรับเป็นบ้านตำหนักไว้ให้คนทรงเจ้า
อา
พี่เขาบอกว่า บ้านปกติอ่ะจะมีเสาเอกอยู่หนึ่งเสาแต่บ้านหลังเนี้ยมีเสาเอกอยู่สองเสา
ครับ
ถ้าไม่เชื่อให้ขึ้นไปดู
อืม อืม
คุณแนนพอได้ยินเนี้ยก็ขึ้นไปดูแล้วพี่ก็บอกว่าให้ดูข้างบนน่ะ จะแบบมีอยู่สองเสาพอคุณแนนเห็นนะก็เออจริงมีพวงมาลัย
ครับ
มีผ้าอะไรเงี้ยมัดอยู่แล้วก็เป็นสองเสาจริง
อืม
คุณแนนบอก ก็ตกใจพี่เขารู้ได้ไงเพราะพี่เขาไม่เคยมาบ้าน
ครับ
คุณแนนอยู่บ้านหลังเนี้ยตั้งแต่เด็กก็ เพิ่งเคยสังเกตวันนี้แหละ
อืม
ก็ถามพี่เขาว่ามันจะมีอะไรไหม พี่เขาบอกตอนนี้ยังไม่มีหรอก แต่ถ้าไม่มีคนสืบทรงเจ้าต่อไปอ่ะเจ้าของบ้านอ่ะจะเสีย แล้วอยู่ดีๆก็ทักขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้มีคนเสียคนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ครับ อืม
คุณแนนก็ตกใจว่าพี่เขารู้ได้ไงเพราะก่อนหน้านี้แม่คุณแนนอ่ะเสียเป็นโรคหัวใจวายเสียในบ้าน
ครับ
แต่
อืม
คนในครอบครัวไม่รู้คิดว่าเสียที่โรงพยาบาล
อืม
คุณแนนไม่กล้าบอกพ่อเพราะว่ากลัวพ่อทำใจไม่ได้
ครับ
ตอนได้ยินตอนตอนแรกเนี่ยคุณแนนก็ไม่เชื่ออะไรเท่าไหร่ จนผ่านไปสักพักอะ พ่อคุณแนนก็เสียตาม
อืม
ด้วยโรคเดียวกับคุณแม่คือหัวใจวาย
ครับ
ที่เดียวกันเลยตรงเดียวกันเลย
อืม
พอได้ยินเงี้ยก็แบบเริ่มเอะใจขึ้นมาแล้วพยายามโทรหาพี่คนนั้นอะแต่ก็ติดต่อไม่ได้
ครับ
ก็พยายามคิดในแง่ดีว่า คงเป็น แกชราแล้วแหละคงเสียตามธรรมชาติ
อืม
จนเวลาผ่านไปบ้านหลังนี้ก็เหมือนว่าเป็นแค่บ้านรวมญาติอะญาติญาติก็จะมากันอยู่แค่เสาร์อาทิตย์
ครับ
ส่วนวันธรรมดาก็จะมีคนสวนชื่อลุงไผ่ ต่อมาคนที่เจอเนี่ยเป็นลุงไผ่ ลุงไผ่บอกว่า เหตุการณ์แรกที่เจออะแกบอกว่าเป็นตอนกลางคืนได้ยินเสียงเหมือนเหมือนแกรกแกรกอยู่บนหลังคาไอ้ตรงบ้านน็อกดาวน์เนี่ย
อืม
แกแกไม่คิดว่าเป็นผีหรอกแกคิดว่าเป็นโจร
ครับ
แกออกไปดู ก็ไม่เจออะไรเป็นเสียงอย่างเงี้ยอยู่หลายๆคืน แล้วมีอยู่คืนหนึ่งอะเสียงมันเปลี่ยนไปเสียงเหมือน หล่นลงมาหลังคาดังตุบ
อืม
แล้วก็ แกได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างวิ่งเข้าไปในสวน
ครับ
แต่แกไม่เห็นอะไรเลยแล้วคืนนั้นเป็นคืนคืนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงแกบอกสว่างมาก ไม่เห็นเป็นเงาไม่เห็นเป็นควันไม่เห็นอะไรเลย
อืม
พอแก ได้ยินอ่ะแต่ไม่เห็นแกแกตกใจมากแกรีบเข้าไปคุมโปงนอนเลย
ครับ
จนผ่านไปสักพักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนี่ย
อืม
แกบอกว่า เสียงเนี่ยมาอีกแล้วแต่มันเปลี่ยนไป แกบอกว่าแกเห็นเหมือนเป็นลิงตัวดำๆ
ครับ
แต่หน้าสีขาวเกาะอยู่ตรงต้นไม้
อืม
จ้องเข้าไปในบ้านของคุณแนนอย่างนั้นอะ ลุงไผ่แกก็ดูอยู่สักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมงได้ก็เป็นอย่างนั้นอะมันไม่ขยับไปไหน
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีมันก็เหมือนเฟดจางหายไปเลยตรงนั้น
อืม
ลุงไผ่นี่ก็ตกใจหนีไปนอนคุมโปงเหมือนเดิมแกบอกปกติแกไม่กลัวผีนะเพราะแกเป็นโตมาในวัดเป็นเด็กวัดมาก่อน
ครับ
ก็นึกว่าเป็นโจรพอเจออย่างเงี้ยก็ตกใจกลัวจนเช้าวันต่อมาแกไปหาหลวงพ่อที่เคยอยู่วัดนี้เนี่ยแหละ
อืม
หลวงพ่อท่านเนี้ยแกเป็นคนที่มีวิชาพอตัวอยู่
ครับ
ก็ไปปรึกษาเล่าเหตุการณ์อะไรเงี้ยให้ฟังหลวงพ่อท่านก็บอกว่าสิ่งที่เจอมันไม่ใช่สัตว์หรอก
ครับ
มันเป็นเหมือนผีกะมากกว่า
อืม
ซึ่งคนทางเหนือเขาก็จะรู้จักดีว่าเป็นผีอะไรยังไง
ครับ
หลวงพ่อท่านก็ถามว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันได้เข้าไปในบ้านหรือเปล่า
อืม
ลุงก็บอกว่ามันไม่ได้เข้าไปเหมือนเหมือนพยายามจะเข้าไปแหละแต่มันเข้าไปไม่ได้พระท่านก็บอกว่าได้มีใครไปทำอะไรให้ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันไม่พอใจเลยหรือเปล่า
ครับ อืม
ลุงไผ่ก็แกก็บอกแกไม่รู้อยู่มาตั้งนานเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
พอได้ยินเงี้ยลุงไผ่แกกลัวจะมาเล่าให้ญาติคนอื่นฟังก็ไม่ได้เพราะคนอื่นก็เหมือนแบบเหมือนขวัญอ่อนกัน
อืม
มาเล่าให้คุณแนนฟังดีกว่าเพราะเหมือนคุณแนนจะไม่ค่อยเชื่ออะไรเท่าไหร่
ครับ
พอคุณแนนได้ยินเงี้ยก็ถามลุงไผ่ว่าไอ้ที่เห็นอะมันอยู่ตรงไหนพอไปดูปุ๊บคุณแนนก็เออมันคงเข้าบ้านจริงๆไม่ได้เพราะตรงที่ต้นไม้ตรงนั้นอะที่ไอ้ตัวนั้นมันเกาะอยู่อะแต่ก่อนบริเวณนั้นมันเหมือนเป็นรั้วบ้านเก่า
อืม ครับ
จนคุณพ่อรื้อออกไปปลูกเป็นสวนแทนอะไรเงี้ย
อืม
คุณแนนสังเกตเห็นว่าลุงไผ่อะอาการไม่สู้ดีแกคงกลัวแหละ
ครับ
แกก็พยายามแบบหาวิธีทำให้แบบลุงแกใจเย็นขึ้นก็ไปหาน้ำมนต์ที่แกเคยได้มาอย่างเงี้ย
อืม
มาลดมาพรมบริเวณรอบบ้าน
ครับ
แกก็สังเกตเห็นได้ว่าเออลุงไผ่ก็อาการดีขึ้นแหละแกก็คงกลัวจนเวลาผ่านไปลุงไผ่ก็ยังไปปรึกษาหลวงพ่อท่านอยู่แต่หลวงพ่อท่านก็แนะนำมาว่าบ้านหลังเนี้ยถ้าไปอยู่อ่ะอย่าไปคิดอะไรไม่ดีกับบ้านกับคนในบ้านอะไรอย่างนี้นะ
ครับ อืม
เดี๋ยวจะเจอดีเอา
ครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับ
แต่คุณแนนยังคิดถึงคำพูดของพี่คนนั้นอยู่ที่เคยโทรไปหาว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็พยายามติดต่อไปอยู่แต่ก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เออ บ้านคนทรงเจ้า
ครับ
เออ ก็จะมีทั้งวิญญาณคนที่เสียชีวิตและแน่นอนว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ ของต่างๆ
อืม
ก็จะอยู่ในบ้าน
ใช่
เหมือนกับสมัยก่อนจะมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อมูลจากตอนนั้นที่เราได้รับมาอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากตรงนี้ พระรามเก้า อ่า นะครับ อยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้จะเป็นบ้านร้าง เขาเรียกว่าบ้านคนทรง
อืม
เออ นะครับ จะมีต้นโพต้นไทรใหญ่ขึ้นในบ้านเลย
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหล่าบรรดานักสำรวจนักดูผีเนี่ย จะต้องไปดูกัน ผมก็คือหนึ่งในนั้นที่ถูกส่ง ถูกส่งไปทำงานนะครับโดยพ่อป๋องกับลนทองพลับเนี่ยแหละนะฮะก็ไปสำรวจคือ เป็นบ้านคนที่เขาเคยเป็นคนทรงมาก่อนแล้วปรากฏว่าหลังจากที่เขาเสียชีวิตครับของต่างๆที่เขาเคยเลี้ยงเคยทำเอาไว้เนี่ย วนเวียนอยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้ใครไปยุ่งกับบ้านหลังนี้ไม่ได้ใครเข้าไปอยู่ก็ไม่ได้ใครที่เดินผ่านก็ไม่ได้ล่ำลือกันว่าบ้านหลังนี้ผีดุ
ยัง
เออ
ยังอยู่ไหมพี่หลังเนี้ย
เอ่อณตอนล่าสุดที่ไปณตอนนั้นเนี่ยสภาพก็เริ่มย่ำแย่แล้วนะแต่ทุกวันนี้ไม่น่าอยู่แล้วคิดว่า
อืม
เพราะว่าเจริญหมดแล้วแถวเนี้ย สมัยก่อนจะมีแก๊ปบางช่วงที่เป็นช่วงแก๊ปแบบบ้านร้างบ้านว่างแต่นี้ไม่ละนี้น่าจะเต็มทุกพื้นที่หมดแล้ว เออนะครับถ้าใครเป็นนักสำรวจผีในยุคนั้นเนี่ยจะต้องรู้จักบ้านหลังนี้ เออบ้านคนทรงแถวพระรามเก้า
ครับ
เห็นลักษณะคล้ายๆกันคือของที่เขาเลี้ยงเอาไว้ทำเอาไว้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน อ่านะครับนั่นคือเรื่องจากเมลฮะที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradio thailand at gmail dot com อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆก็ใช้วิธีการส่งเมลมาแบบนี้แหละ ทั้งวันเสาร์ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ๊หวีวันอาทิตย์ก็จะเป็นหน้าที่ของน้องแบงค์
ครับผม
นะครับสลับสับเปลี่ยนกันคนละหนึ่งวันมาสร้างสีสันในช่วงท้ายก็แล้วกัน หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ